ก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้อยู่ผมกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องที่มีชื่อว่า gousb 2552 เล่าประวัติสตูดิโอนะฮะวันนี้ครับเราจะมาเล่าประวัติตัวละครจาก mod Final Funkin กันนะครับผมนะก็ซึ่งนั่นก็คือ Tord นั่นเอง Tord นั้นเป็นใครนะครับเราไปดูกันเลยนะครับผมนะก็ ประวัติของ Tord เนี่ยจะไม่ค่อยละเอียดมากสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็เอาเถอะ Tord นะครับผมสีน้ำตาลนะครับเสื้อสีแดงนอกจากนั้นก็เป็นคนปกตินะครับผมนะปรากฏตัวครั้งแรกในปี 2005 หรือ 2006 เนี่ยนะฮะในตอน Tord Adventure นะครับตอนนั้นคนสร้างเขายังวาดกระจอกอยู่เลยนะครับ Tord เป็นตัวละครตัวแรกของเนื้อเรื่องเลยนะผมนะ Tord นะครับหายไปในตอนที่มีชื่อว่า Under the Siege นะฮะแล้วก็จะมีอยู่ในช่วงอีเวนต์หนึ่งนะครับนะที่ Tord เนี่ยได้ทำการเก็บข้าวของขึ้นรถแล้วก็ออกไปจากบ้านของพวกเอสนะครับนะเขาเหมือนอยากจะไปหาแบบประสบการณ์ด้านนอกนะครับโดยที่ไม่มีเพื่อนๆของเขานั่นเองนะฮะ
Can't believe Tord is leaving. Goodbye. Good luck.
Good riddance.
หลังจากนั้น Tord นั้นก็หายไปจากซีรีส์เรื่อง S World เลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย Tord ก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งในตอนที่มีชื่อว่า The End
Harpoons, harpoons, they're better than spoons. Harpoons. Who goes there?
Hello, old friend.
และเขากลับมาพร้อมกับความ epic ใน การวาดของคนสร้างนะครับก็คือ Tord เนี่ยจะดูดีขึ้นนะครับในตอน The End นะฮะ โดย Tord เนี่ยเขาโผล่มาเพื่อที่มาปั่นทอมโดยเฉพาะนะฮะและสาเหตุที่เขากลับมาจริงๆเนี่ยก็คือเขาเนี่ยมีแผนที่จะเอาหุ่นยนต์ยักษ์ของตัวเองนี่ทิ้งเอาไว้นะฮะเอามายึดครองโลกนั่นเองอะโหแม่งพล็อตตัวร้ายชัดๆอะแล้วเปิดมาแล้วคือแบบแม่งเปิดมาฉากแรกแม่งแบบโอ้โหแปลงร่างเป็นแบบใช้หุ่นยนต์ปุ๊บแม่งยิงเพื่อนตัวเองยิงบ้านเพื่อนตัวเองโอ้โหแม่งบ้านระเบิดเลย oh my goodness แม่งโคตร epic ยิ่งกว่าหนังไทยอีก my god
Holy... Yeah.
Hey! What's all the racket?
It's not a racket, it's a rocket.
มาดูทางด้านของความสามารถของ Tord ดีกว่าครับ Tord เนี่ยเป็นผู้บัญชาการใหญ่หรือ Red Leader นะฮะเป็นแบบผู้นำสีแดงนะฮะอะไรสักอย่างของเขานั่นแหละ ซึ่ง Red ไอสัตว์ Red เลย <laughs> ซึ่ง Tord เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความฉลาดที่สูงมากนะผมนะสามารถสร้างหุ่นยนต์ตัวนึงได้ง่ายเลยนะครับเขาเป็นคนที่น่าจะฉลาดที่สุดในกลุ่มเพื่อนแล้วนะมักจะวางแผนในการทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอเหลือคือเป็นคนรอบคอบนั่นแหละ จะว่าไปมันสร้างหุ่นยนต์ได้ขนาดนั้นกูว่าแม่งเป็นอัจฉริยะแล้วล่ะ Tord นั้นมีเล่ห์เหลี่ยมและความชั่วร้ายอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จากที่เราเห็นในแอนิเมชันตอน The End นะครับ คือ Tord เขาพยายามที่จะกลั่นแกล้งทอมอยู่ตลอดเวลานะครับ เนื่องจากแบบโอ้โหแผนแม่งแบบโคตร epic เลยเขาคิดแบบแผนแกล้งทอมได้ภายในเวลาไม่นานนี่ถือว่า epic แบบ epic โคตรๆเลยโอ้โหแบบโอ้โหแบบ up รางวัลออสการ์ไปเลยเอ้ยใช่หรอวะ <laughs> ไม่น่าใช่นะ แล้วมาดูทางด้านความสัมพันธ์กันมากดีกว่านะ Tord เนี่ยก็เป็นเพื่อนของทอมเอ็ดและแมทนะครับนะ โดยเขาเนี่ยมักจะไม่ถูกกับทอมสักเท่าไหร่ และไม่ชอบเสียงดนตรีด้วยนะ ว้าวไม่ชอบเพลงเว้ยเฮ้ย แล้วก็เอ็ดเนี่ยหลังจากที่ Tord เนี่ยกลับมาหาพวกเอ็ดนะครับเอ็ดก็คิดว่าเขาเนี่ยยังคงเป็นเพื่อนของเขาอยู่แต่ว่าที่จริงไม่ใช่นะเขาไม่เคยคิดที่จะแบบกลับมาหาเพื่อนเก่าด้วยซ้ำว้าวเลวชิบหาย แล้วเขาเนี่ยมีเพื่อนด้วยนะ เป็นเพื่อนจริงๆ ซึ่งแบบเพื่อนของเขาแม่งชื่ออ่านยากมันชื่ออะไรวะใครรู้แบบบอกหน่อยมึงคือมึงชื่ออะไรวะมึงชื่อ อันนี้มึงชื่ออะไรว่าแลมผ้าหรือพาลูแล้วก็ เบรกอะไรสำหรับเนื้อเรื่องภายในตัวเกมนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่น่าจะประมาณว่าบอยเฟรนด์เนี่ยพยายามจะหาคนมาแรปด้วยนะครับผมนะ แล้วเขาก็ไม่เจอ Tord เด Tord อยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เลยแรปแข่งกันแม่งเลยไม่รู้มันเป็นอะไร และในเพลง Tord Bot ครับก็ Tord Bot สมชื่อเลยคือมึงเสกแบบโอ้โหเอา giant robot ของTord โผล่มานะครับ ถ้าเกิดเป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยากจะแข่งร้องเพลงกับไอ้ Tord ปะเป็นผมไม่นะฮะ ผมไม่แข่งแน่นอนดูดูโอ้โหแม่งเพลงแต่ละเพลงโอ้โหเห็นทีอยากตายเลย ถึงเพลงจะสั้นๆนะแต่ว่าก็ทำให้เราเจอนรกบนดินได้อย่างแท้จริงนะถึงมันจะไม่ค่อยเท่าแมทไฟแมทเนสแมสเซจอะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับประวัติตัวละครของ Tord นะเดี๋ยวผมขอตัวไปสร้างเกมก่อนสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบาย